รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการการถ่ายทำรายการโทรทัศน์ตามที่หน่วยงานรัฐกำหนด ก่อนการถ่ายทำรายการ พิธีกรผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรการก่อนการถ่ายทำรายการโดยครบถ้วนแล้ว ช่อง 7 HD บริษัทกันตนา ไฮลักซ์รีโวดับเบิลแคป เสนอ เรื่องบางเรื่องที่มองว่าเล็กอาจเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่ทำให้เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โต และน้ำผึ้งหยดเดียวหยดนี้ล่ะครับที่เราพร้อมช่วยคุณไกล่เกลี่ยโดยพิธีกรอารมณ์ดีพร้อมด้วยซุปตาอารมณ์ขันในรายการ มโนสาเร่ซุปตาพาไกล่เกลี่ย ร่วมเสนอโดย Hilux Revo Double Cab ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ย
ตาพาใคร
ปัญหาของเราในวันนี้นะครับเคยมีปัญหาเกี่ยวกับดอกธูปไหม
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยมีปัญหาบ่อยมากเลย
ยังไง
คือเวลามันม้วนเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันม้วนอ่ะมันแปดแน่นอนอ่ะเรามั่นใจเลยวิ่งแปดวิ่งแปดออกเจ็ดออกเจ็ดอย่างเงี้ย
อ่ะ
เราก็แย่
คนละธูป
เอาไม่ใช่ทูบไว้เจ้าเหรอ
ไม่ใช่
ทูบไหนเนี่ยทูบไหนเนี่ย
อ้าวก็คุณบอกดอกธูป
งงเลย
ดอกธูปอันนี้คือดอกธูปแบบนี้นี่ต้นนี้นี่ต้นนี้ต้นนี้โบลิ่งหยิบมา
ค่ะ ใช่
หยิบมาดูดิ
ให้ลุงลงดู
มันมีแบบแก่ถ้ายังไม่แก่มันก็จะไม่ปลิวใช่ไหม
ใช่
ใช
แต่ถ้ามั่นแก่มันก็จะกลาย
ค่ะ
พอมันแตกออกพอมันแตกออกมันก็บิน
เป็นแบบ มันแตกออกมา
นี่นี่นี่
ฟุ้งทั่วไปหมดนี่ไง
เหมือนคั่วข้าวโพดอ่ะมันแตกแล้วมันก็จะ
ใช่
เอาไว้สวดมนต์
เดี๋ยว ไว้สวดมนต์
นี่ไงนี่เห็นไหมมันเริ่มมีแล้วเห็นไหมเริ่มมาแล้วเห็นไหม
เนี่ยจุดธูป
โอ้แต่อันนี้ยังไม่แก่พอแก่มันก็จะไป
เนี่ยค่ะ
พอมันแตกมันก็บินเลย
มันก็จะลอยลอยแล้วบางทีมันจะรวมตัวกันเป็นก้อนเนี่ยนะเวลาลมพัดมันจะรวมเป็นก้อน่
ใช่แต เขาบอกว่าถ้ากินเข้าไปอ่ะมันจะไม่เข้าบ้านเรา
ทำไมอ่ะ
ลองกินดูสิคะ
ลองกินดูดิ
เอากินเองดิ
<laughs>
จะบ้าเหรอจะให้กินมันไม่ใช่อาหาร
มันกินได้ลุงลง
บ้า
ลุงลองกินดูมันอร่อย
จริงๆจิ้มน้ำพริกอร่อย
โอ้เหรอแบบมันกินได้จริงเหรอวะ
จริง
งั้นก็ต้องลองกินแล้วล่ะ
เอ้ยคนเดียวในโลกถ้าทำได้ดังเลยนะอ้าว
<laughs>
อันนี้มันยังไม่แก่
ถ้าแก่แล้วกินได้
ดูเหมือนโง่นะ
<laughs> พอแล้ว
มันจะเป็นรอย
นี่แหละคือตัวปัญหา
กินไม่ได้นะโอ
เห
ของเราเห็นไหมมัน
เค
รอ
เนี่ยลองลูดมันดูดิลูดเนี่ยแค่ลูดไอ้เนี่ยที่ขนที่ติดอยู่มันก็ฟุ้งแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
เห็นไหม
ใช่
เรื่องราวเป็นยังไงไปชม VTR กันครับ
ต้นดอกธูปฤาษีที่เห็นนี้ก็มีประโยชน์หลายอย่าง ช่วยบำบัดน้ำเสียก็ได้ ช่วยป้องกันหน้าดินพังทลายก็ได้ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าที่เกิดเป็นปัญหาขึ้นมา ก็เพราะเมล็ดของมันที่ปลิวมาสร้างความรำคาญครับ
ต้นเนี้ยฮะ ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันเป็นต้นอะไร แล้วพอมันขึ้นเองอ่ะก็ต้องให้ผมมารับผิดชอบ ผมไม่ได้ทำฮะ ผมไม่ได้ปลูก
สวัสดีค่ะวินะคะ วันนี้วิมีปัญหาค่ะ เมื่อช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมาค่ะ พื้นที่ข้างๆหมู่บ้านของเราเนี่ยค่ะ มันเป็นพื้นที่รกร้างค่ะ มีเจ้าของนะคะ แต่ว่าเขาไม่มาดูแลมันเลยสร้างปัญหาให้กับตัววิ แล้วก็คนในหมู่บ้านของเราเนี่ยแหละค่ะ
ผมชื่อบอลครับ เป็นเจ้าของพื้นที่นี้เอง ผมกะจะซื้อเก็บไว้ก่อนครับ แล้วพร้อมเมื่อไหร่ ผมจะมาสร้างบ้านที่นี่ แต่นี่อะไรอ่ะ ยังไม่ทันสร้างเลย ก็มีปัญหาซะละ
จริงๆ ก็ไม่มีใครอยากมีปัญหาหรอกค่ะ เอาจริง ๆ แต่ว่าพอหันไปเห็นบ้านตัวเองอ่ะ มันเห็นเหมือนหิมะตกอะค่ะ อ้าวที่ไหนได้มันไม่ใช่หิมะค่ะ มันเป็นเมล็ดของดอกธูปฤาษีเนี่ยแหละค่ะ ที่มันมาจากที่ดินของเขา และมันดันมาสร้างปัญหาให้กับเราแล้วก็คนในหมู่บ้านค่ะ
ไอ้ต้นดอกธูปที่เขาว่ามาเนี่ย ผมไม่ได้เป็นคนปลูกนะครับ มันขึ้นของมันเอง แล้วจะมาหาเรื่องให้ผมรับผิดชอบ ผมไม่ทำอ่ะ ผมไม่ทำอ่ะ ถ้าจะโทษก็ไปโทษธรรมชาตินู่น ไม่ใช่ผม
เขาจะมาอ้างว่าธรรมชาติได้ยังไงคะ ในเมื่อที่ดินเนี้ยมันมีเจ้าของ แต่เขาไม่ดูแลไงคะ ปล่อยให้ดอกธูปฤาษีเนี่ยมันขึ้นเต็มพื้นที่ไปหมด แล้วตัวเมล็ดของมันน่ะก็ลอยมาจากพื้นที่ของเขาอะค่ะ มาติดข้าวของในบ้านเราแล้วก็ของคนในหมู่บ้าน ที่มุ้งลวดก็มีค่ะ ติดเป็นหิมะขาวเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุ้งลวดเสื้อผ้า แล้วมันก็ทำให้เราอะเสียเวลาค่ะทำงานกลับมายังต้องมาซักเสื้อผ้าใหม่เหรอคะ คนในหมู่บ้านก็เดือดร้อน ยังไงยังไงอะเขาก็ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ค่ะ
โถพี่โถโถพี่ มันจะปลิวไปไหนมาไหนมันก็เป็นเรื่องของลม ผมบังคับมันได้ไหมล่ะ และอีกอย่างถ้ามันเป็นขนเล็ก ๆ นุ่มๆเนี่ย ผมไม่เห็นว่ามันจะอันตรายตรงไหนเลย ไม่เห็นต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้เลย มันเป็นเรื่องของธรรมชาติครับ
เขาจะมาปฏิเสธความรับผิดชอบแบบนี้มันไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไม่ใช่แค่บ้านเราบ้านเดียวนะคะ ที่ได้รับความเดือดร้อน มันมีหลาย ๆ บ้านเขาก็บ่นเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันค่ะ มีทั้งคนแก่มีทั้งลูกเด็กเล็กแดงค่ะ เขาก็กลัวว่ามันจะเข้าจมูกเข้าปาก แล้วมันจะทำให้เกิดผลเสียในระยะยาวหรือเปล่า เขาก็ต้องมาดูแลไหมคะ ถ้าเขายังไม่รับผิดชอบ หรือว่ายังเมินเฉยกับปัญหานี้นะคะ วิแล้วก็คนที่ได้รับความเดือดร้อนในหมู่บ้านน่ะจะรวมตัวกัน แล้วก็ไปฟ้องร้องกับเขาค่ะ คอยดู
ถ้าเขาไม่พอใจก็ให้เขาไปฟ้องเอาครับ ผมไม่ได้เป็นคนทำ ทำไมผมต้องมารับผิดชอบ
ต่างคนต่างมีเหตุผลนะ เพราะว่ามันเป็นที่ที่มันขึ้นตามธรรมชาติอะ
เมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยนะ3-4 เดือนเนี่ยนะมันจะเยอะมากมันหน้าร้อนอ่ะแล้วก็ไอ้ดอกเนี่ยมันก็จะแตกแตกแล้วมันก็จะไป เพราะว่าบ้านเราอะเยอะพอบ้านเราเยอะเนี่ยเราก็แอบไปถามเพื่อนๆถามเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆมันเป็น
ค่ะ
แล้วไม่ดีเหรอเหมือนหิมะตกที่บ้านทุกวัน
ไม่ดีพี่พีค
สำคัญมันกวาดไม่ได้แล้วมันไปติดเนี่ยมันไปติด
ทำไม ทำไมมันกวาดไม่ได้อะลุงลง
ตับ มันกวาดมันจะลอย
เราถูได้ไหม
ถูก็ไม่ได้
ทำไมอ่ะก็เอาผ้าชุบน้ำถูเลยมันจะได้รวมกันเป็นก้อนๆไง
มันลอยนึกออกไหม
ฉีดน้ำได้ไหม
อันนี้ดีกว่ามันทำความสะอาดได้แต่มันต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้แบบ
วุ่นวาย
วุ่นวาย
คือหลายขั้นตอน
แล้วสิ่งสำคัญที่สุดติดเสื้อผ้าเวลาคุณตากผ้าเนี่ยเวลาผ้าเปียกเนี่ยมันจะติดง่ายมากเลยแล้วก็ไปติดแล้วมันก็สะบัดก็ไม่ค่อยออกเลยนะ
ทำไมคุณไม่ซื้อไอ้ตัวลูกกลิ้งมา
ดูเนี่ย
ขอบคุณมากดีนะสีอ่อนทำไมคุณไม่ซื้อลูกกลิ้งมาปึ๊บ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 แป๊บเดียวมันก็ออกแล้ว
ทำไมคุณต้องไปซื้อลูกกลิ้งด้วยล่ะ
ก็มันมาตามธรรมชาติ
ไปเคลียร์ที่คุณบอยก่อนเลยว่าคุณบอยจะจัดการให้เรายังไง
คุณบอยคือใครรู้จักแต่คุณบอลที่จะมา
คุณบอลเหรอคุณบอลเหรอ ไปเคลียร์ที่คุณบอยก่อนเลยเนี่ยลุงเนี่ยเปรียบเสมือนคุณวิเหมือนกันนะเป็นผู้เดือดร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
มันแต่หนูสังเกตอย่างหนึ่งลุงลงคืออันเนี้ยถ้ามันขยายพันธุ์ง่ายใช่ป่ะคะแล้วเขาไม่ได้ปลูกในที่ของเขาอ่ะมันลอยมาตามลมแล้วมันก็มาขยายพันธุ์หนูเชื่อว่าเดี๋ยวมันปลิวไปมันก็ต้องขยายอยู่เต็มแถบนั้นได้หมดไม่ใช่แค่บ้านของแขกรับเชิญของเราอ่ะ
บ้านคนไม่ขึ้นหรอกบ้านคนไม่ขึ้นเพราะบ้านคนเขาดูแลถ้ามันขึ้นนิดๆหน่อยๆเขาก็
อ๋อมันจะขึ้นจากที่รกร้างใช่ไหมคะ
ที่รกร้างเท่านั้นเอง
เอางี้ปัญหาเป็นยังไงไม่รู้เชิญคุณบอลและคุณวิเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณเชิญ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญให้มาเลยครับมาแล้วตอนนี้
เจ้าปัญหาของเรา
ใช่
ปัญหามันคืออะไรครับคุณวิ
อันนี้มันคือดอกมันใช่ไหมคะคุณมิก
ครับ
แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ดอกค่ะเห็นตรงขนๆไหมคะมันคือเมล็ดมันค่ะ
ครับ
แล้วมันแตกค่ะดูสิคะมันมีกี่เมล็ด
เขาเรียกอะไรเขาเรียกธูปอะไร
เขาเรียกธูปฤาษีค่ะหรือต้นกกอะค่ะกกเนี่ยค่ะพอแตกแล้วมันก็ปลิวกระจายเลยทีนี้เบาเหมือนที่ลุงลงบอกเนี่ยแหละค่ะแล้วมันก็เหนียวหนึบเลยเพราะว่ามันต้องการที่จะแพร่พันธุ์ให้มันเยอะๆอะแล้วมันก็ไม่อยู่ตรงที่ที่มันมีคนอยู่อาศัยเพราะมันจะชอบขึ้น
ซื้อไอ้ลูกกลิ้งมาได้ไหม
โอ้โหมันไม่ไหวมั้งคุณมิก
มันไม่ใช่แก้ไขเฉพาะเสื้อผ้ามันทั้งบ้านเลยมุมซอกมุมนู้นมุมนี้มัน
คุณก็ซื้อลูกกลิ้งมาสัก1 ล้านอันแปะมันทุกที่ทุกอนูในบ้านมันก็ไม่ปลิวมาติดคุณแล้ว
กล้ามขึ้นเลยค่ะคุณมิก
แต่อย่าคิดว่าทำไมต้องไปซื้อลูกกลิ้งเป็นล้าน บ้านอื่นก็เป็นถูกไหม
ทั้งหมู่บ้าน
ทั้งหมู่บ้าน
ใช่ค่ะไม่ใช่แค่คน
หนักหนาขนาดไหนครับ
ก็หนักหนาเหมือนเราเป็นเจ้าหญิงเอลซ่าเจ้าหญิงเอลซ่าค่ะตื่นขึ้นมาท่ามกลางปราสาท Frozen นะคะเป็นหิมะอย่างนั้นเลยอะค่ะ
โอ้โหเปรียบเหมือนหิมะตกเลยล่ะครับอะไรมันจะเยอะขนาดนั้นคุณวิไม่ได้พูดเวอร์ไปใช่ไหม
คุณยกตัวอย่างอะไรนะปราสาทอะไรนะ
ปราสาท Frozen ค่ะเป็นเจ้าหญิงเอลซ่า
เรื่องอะไรเนี่ย
Frozen เนี่ย
เหรอยุคนี้มันต้องคังคู่ใบแล้ว
มันไม่เข้ากับเรื่อง
คังคู่ใบรู้จักไหม
รู้จักแต่คังคู่ใบไม่ได้อยู่เกี่ยวกับ snow ไม่ได้เกี่ยวกับหิมะไงเราจะไปคังคู่ใบไม่ได้เพราะอันนี้มันคือหิมะ
อ๋อ
ใช่
ค่ะเอาโอเคกลับมาอันนี้ปัญหานี้เป็นมานานหรือยังคะ
คือจริงๆอ่ะ
หรือมันจะเป็นเฉพาะช่วงนี้
มันจะเป็นเฉพาะช่วงนี้
ปีละครั้ง
เดือน3 เดือน
4 เดือนค่ะ
4 เดือน
4 เดือนที่เราต้องทนทุกข์ทรมานกับตัวเมล็ดมันเนี่ยแหละค่ะ
ไอ้พวกนี้มันเข้าจมูกอะไรได้ไหม
เข้าได้
เข้าสิคะลุงลงเพราะว่าลุงลงก็เห็นมันเป็นขนๆใช่ไหมคะ
ติดหัวบ้างติดลูกตาบ้างขนตาบ้างเต็มไปหมดอ่ะ
เขาพูดเวอร์ไปครับมันไม่ได้ขนาด
ไม่เวอร์ค่ะไม่เวอร์จ ริงค่ะ เดือดร้อนเดือดร้อนเรื่องจริง
มันขึ้นเองครับพี่ผมไม่ได้เป็นคนปลูกก็คือมันขึ้นมาตามธรรมชาติทั่วไปอะครับมันไม่ได้เยอะขนาด Frozen ไม่ได้เยอะขนาดหิมะขนาดนั้นครับคือมันปลิวไปตามธรรมชาติ
เขาไม่ได้อยู่บ้านเราไงที่เขารกร้างเขาไม่ได้อยู่ไงคะเขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็น Frozen ขนาดไหนอะ
ไม่แต่ความเป็นจริงแล้วเราจำเป็นจะต้องรับผิดชอบเหรอมันเป็นที่ว่างเปล่าเฉย
ๆใช่ฮะ
มันมาตามธรรมชาติ
ทำไมผมต้องรับผิดชอบด้วยพี่
แต่มันเป็นที่ดินเขาไงคะ
ก็ผมเข้าใจ
แต่เขาไม่ได้ปลูกไง
ผมไม่ได้ปลูก
มันเป็นที่ดินเขาอะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในที่ดินเขาเขาก็ต้องรับผิดชอบสิคะแล้วมันมาสร้างความเดือดร้อนนี่มันทั้งหมู่บ้านนะคะ
โอ้แม่เจ้าถ้ามันเดือดร้อนขนาดนี้เมล็ดของต้นดอกธูปฤาษีก็ต้องปลิวมาเยอะมากเลยนะครับคุณวิ
ผมไม่เห็นว่ามีความจำเป็นว่าผมต้องรับผิดชอบ
วิเข้าใจธรรมชาติค่ะแต่ว่าที่มันมีเจ้าของเขาก็ต้องรับผิดชอบสิคะดูแลจัดการสิคะมาดูซะหน่อยสิว่าทำความเดือดร้อนให้กับคนที่อยู่รอบๆ
ผมก็มาดูนะพี่ไม่ใช่ไม่มาดูนะพี่
70หลังคาเรือนนะคะหมู่บ้านเนี้ย
แต่มันไม่ใช่ที่ผมที่เดียวนะพี่ก็คือแบบว่าเขาจะมาโทษที่ผมที่เดียวไม่ได้เพราะว่ามันขึ้นเต็มไปหมดเลยที่นั้น
มันมีของคนอื่นด้วย
ใช่ฮะ
อ้าวแล้วทำไมถึงไปจี้จุดที่คุณบอลคนเดียวล่ะ
เขาใกล้สุดเราก็ใหญ่สุด
ของคุณมีกี่ไร่ตรงนั้น
ก็คือทั้งหมดมัน5ไร่ครับแต่ว่าของผมมันไม่ใช่ทั้งหมดก็คือเป็นของพี่น้องด้วยครับ
ยังไม่ได้โฉนดแบ่งใช่ไหมล่ะยังไม่ได้โฉนดแบ่งใช่ไหม
แล้วครับแบ่งคนละเท่าๆกันแต่ว่าที่ของผมไอ้ไร่กว่า
ก็รวมกับพี่น้องของคุณด้วยรวมเป็น5ไร่อ่ะ
ใช่ครับ
5ไร่
แต่ว่านอกจาก5ไร่ก็มีที่อื่นอีกนะพี่ที่มันขึ้นมาอีก
อ๋อมีของคนอื่นด้วย
ใช่ครับแล้วเขาก็มาจี้ของผมที่เดียวผมไม่เข้าใจ
คุณติดกับเขา
เขาใกล้สุดน่ะแทบจะใช้รั้วหลังคารั้ว
เดียวกัน
เลยใช่ค่ะพื้นที่เขาอ่ะ
อุ้ยแต่โบลิ่งเข้าใจนิดนึงอ่ะถ้าเกิดสมมติคุณบอลเกิดจัดการให้แต่ที่ข้างๆที่คุณบอลบอกมันมีที่อื่นอีกใช่ไหม
มันก็มีของคนอื่นด้วย
มันก็มีของคนอื่นอีกคุณบอลจัดการปุ๊บเดี๋ยวมันก็ปลิวมามันก็ขึ้นใหม่แล้วกลายเป็นเรามาจี้คุณบอลจัดการอยู่คนเดียวอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ไหม
แต่คุณโบลิ่งเขาที่ใหญ่สุด
ผมรู้สึกว่าเขาจี้ผมคนเดียวเลยทำไมต้องมาผมคนเดียวอ่ะพี่
ที่เขาใหญ่สุดอ่ะ
เอาแต่เขาก็บอกว่าเป็นของพี่น้องด้วยนะ
เอาแต่ว่ามันก็นามสกุลเดียวกันนี่คะครอบครัวเดียวกันควรจะจัดการด้วยกันไหมอ่ะ
เอางี้ไม่จบแน่เราไปเริ่มไกล่เกลี่ยกันเลยดีกว่าดูท่าทางคนนี้อยากไกล่เกลี่ยมากเราไปไกล่เกลี่ยฝั่งคุณวิกันก่อนเลยครับ
เอา
เฮ้ย
อย่างเงี้ยจะกวาดยังไงวะจะกวาดยังไงวะ
ยิ่งกว่านุ่นอีก
เนี่ยมันไปอย่างนี้เลยเนี่ย
หิมะมันยังตกอันนี้มันไม่ตกมันลอยขึ้นแต่ข้างบนเนี่ยเห็นไหมคะเราก็ใช้ชีวิตลำบากนะคะอย่างที่บอกคุณมิกว่าเราต้องมาทำมุ้งครอบราวตากเสื้อผ้าเปิดหน้าต่างมาอยู่บนยอดปราสาท Frozen มันก็ไม่ใช่ไหมอะคะ
มโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ย